ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ประกาศหาสามี จีบให้ติดใน ห้า ปี อยากมีลูกเพิ่ม เรซซิ่ง ร้องขอแม่แพท ณปภา หนูอยากมีน้องเพิ่ม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่สายสตรอง ที่ได้ดูแลลูกชายอันเป็นที่รักเพียงคนเดียวของเธอมาเป็นอย่างดี ซึ่งครั้งนี้ถึงกับกุมขมับเลยทีเดียว สำหรับคุณแม่สุดแซ่บแพท ณปภาตันตระกูล ที่จู่ๆลูกชายสุดที่รัก น้องเรซซิ่ง ขอให้มีน้องเพิ่มอีก และล่าสุดแม่แพทได้ออกมาอัปเดตให้ฟังถึงเรื่องที่ฝากไข่ พร้อมเล่าว่าเจ้าตัวแสบ น้องเรซซิ่ง เศร้า อยากมีน้อง ทำเอาหน้าหงอย แพทก็เลยมีความคิดว่าจะมีน้องคนที่สองเหมือนกัน ติดปัญหาตรงที่ยังหาสามีไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะได้มีการแอบพบ ปรึกษาคุณหมอว่าจะต้องทำอย่างไร แพท ณปภายังเล่าต่ออีกว่าที่อยากฝากไข่ เพราะตนได้มีโอกาสตรวจสุขภาพ ตอนแรกไม่คิดเรื่องฝากไข่เลย เพราะว่าตนนั้นปกติตอนมีเรซซิ่งก็ติดง่ายมากๆ แต่คุณหมอบอกเตือนว่าโค้งสุดท้ายของตนแล้ว มีโอกาสตรวจเพื่อตรวจระดับฮอร์โมน เลยรู้ว่าตนมีรังไข่เสื่อม คุณหมอแนะนำให้ฝากรังไข่ พออยู่ได้ระยะเวลา ห้า ปี ยังสามารถมีลูกได้ คนที่เศร้าคือเจ้าตัวปัญหาเลย เรซซิ่งทำเอาหงอยเลย เพราะเขาฟังด้วยตอนอยู่ในห้องคุณหมอ แถมยังถามตนอีกว่า แม่มีน้องไม่ได้อีกแล้วหรอ แพทก็ตอบเรซซิ่งใจเย็นๆ แม่ยังมีได้ แต่ก็เข้าใจ เพราะเขาลูกคนเดียว จะทำหรือเล่นอะไร ก็อยู่แต่กับตน เลสก็คงอยากจะมีน้องเป็นเพื่อนเล่นด้วย เหมือนกับอย่างน้องที น้องพีบ้าง ฝากหนุ่มๆที่เล็งแพทไว้ รีบแสดงตัวด่วนๆ เพราะมีเวลา ห้า ปีที่จะมีลูกอีกคนได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ